จริงๆแล้วคุณสนิทกันไหม
สนิทครับ
รู้ทุกเรื่อง
หมดเปลือก
เคยแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันไหมอ่ะ
ยังผมผมบอกเลยว่าเคยนอนเตียงเดียวกันครับ
มันมั่นมันคิดว่ามันสวย มันบอกว่ามันสวยกว่ากู
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยก็จีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้
เอา เอา เอา
มือเป็นอะไรต้องจับเอวอ่ะ
แล้วเป็นไรหึงขนาดนั้น
เออของผม
อ๋อ ของผมเหรอ
ของผม
โอเค
เดี๋ยวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียว
เขาน่ารักเนาะ ใช่ฮะ
โดนปะ
เนี่ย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 ท่านน่ารักมาก น่ารักมาก
ชะลอ คำหากายมีแต่กลอนนี่น้องสิมองเธอมากับผัวเธอตัวกับอายว่าโสด
โอ้ยของเยอะของแยะมามาเอามาให้แม่ช่วยถือมาลูกมา
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรครับแม่
ถือเองครับผมเออนี่ครับแม่ของฝากครับ
แม่เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยหล่อแล้วยังใจดีด้วยอะลูก ลูกเขยใครครับเนี่ย
ทุกคนช่วยด้วย
ขนลุงก็ใกล้แล้ว
ช่วยด้วย
ฟ้องฟ้องฟ้องโอ๊ยฟ้องยังแกงอีกใกล้แล้ว
ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตามฉันจะ
เธอมากอดเธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออกก็อยากจะบอก
เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัม
I can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.